ครับ สวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM แชแนลตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Riktor เนาะ Ancient Susanoo นะครับ สกินระดับ Ultimate ก็เป็นสกินใหม่ของ Riktor ที่เพิ่งขายมาเมื่อวันนี้เลยนะผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกินมันจะสวยงามสักแค่ไหนกันนะ งัดไปจังหวะนี้ปกติถ้าเป็นสกินปกติดาบจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นดาบพุ่มไม้แต่ตอนเนี้ยมันเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็เสียงพากย์เป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยเป็นเสียงญี่ปุ่น แล้วก็ในเวลาช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนดาบอะเปลี่ยนสภาพดาบน้ำเป็นดาบดินหรือว่าดาบหญ้าอะไรเนี่ยมันจะมีเสียงนิดนึงนะมันก็
邪悪な心があると、棺桶のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
รู้สึกโอเคดี แล้วก็สกินเนี่ยผมชอบมากที่สุดก็คือในการพุ่งตีนะ ใช้ skill หนึ่งโดนมันรู้สึกเสียงมันแบบมันโอ้มันเฟี้ยวฟ้าวมากเลย ก็ถือว่าเป็นสกินที่โอเคนะครับ สวยงาม main ริกเตอร์อย่างผมถูกใจสิ่งนี้นะ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นโรมมิ่ง
棺桶のせいのために人々が殺し合っている。
ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็เป็น ดวงป่านะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
สวยงามนะ เดี๋ยวเรามารอดู ulti กันดีกว่านะครับ งัดไปเลย งัดไป สวยนะ ผมชอบเสียงตีมัน เสียง skill หนึ่งมันเท่ดี มันจะมีประเด็นตรงกลาง ผมชาร์จเป็นดาบน้ำพุ่งไปตี
歯はもう抜いている。
ชิงชอง ครับ ซูเปอร์แมนมาเป็นดาบเขียว ผมงัดไปโดน2ตัวกด
いいぞ。
สวยเรียบร้อยนะครับ คิวแรกเป็นของผมนะ first blood
こんなものでは神は満足しない。
สวยงามนะสกินนี้ ใครที่เป็น main ริกเตอร์ห้ามพลาดนะครับ เปิดขายแค่ 14 วันเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรารอดู ulti นะครับ ตอนนี้ผมใกล้จะเวล4ละ เดี๋ยวเรามาดูความเท่ของ ulti กันดีกว่า ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบสกินที่เป็นคล้ายๆแบบเจไดนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
แต่สกินนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ตอนนี้ผมเวล4เปิด ulti เข้าไปมีเงาซูซูโนโอมาด้วยผมงัดไป อีกครั้งนะครับ โดน2ตัวแต่ไม่ตาย เรียบร้อยนะครับ มาหลอดตายเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนๆเห็น ulti หรือเปล่า ulti มันสวยนะ แล้วก็สกินนี้มีท่า warp ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอผมเลือด low ก่อนเดี๋ยวผมจะ warp กลับบ้านไปให้ดูนะ สำหรับพลังแฝงในตานี้ผมจะใช้เป็นพลังแฝงเกาะเขียวนะครับ ซูเปอร์แมนมาซูเปอร์แมนมานะครับ ตอนนี้ผมเลือด low แล้วผมถอยออกมาก่อน เอาละครับ Mission Impossible ถอยออกมานะ มีซูเปอร์แมนตามมานะครับ ผมชาร์จเป็นดาบน้ำสไลด์ออกมา เกือบตายเนี่ยเพื่อนๆ ดีนะผมรอดมาได้อะ
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。
ตอนนี้มีมาลอชนะครับผม skill หนึ่งเข้าไปสวยนะครับ เก็บมาลอดมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ score kill ผมอยู่ที่2แล้วก็ตานี้ผมจะออกเป็นดาบตัดเลือดด้วยนะ เอามาลดเลือดของมาลอชนะครับ ไปช่วยบัตไม่ทันเมื่อกี้
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ริกเตอร์มัน roam ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันเดิน
すべてを切るまで。
เติมเกมได้เร็วเนาะ ซึ่งใน rank ประมาณ 20 ดาว บางครั้งก็แบนริกเตอร์นะครับ ตึดึงเป็นไง ulti skin มันเท่ๆ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
เสียงเวลาฟาดดาบนี้เท่มากเลยนะฮะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ตอนนี้มีประเด็นด้วงโดดลงไปแล้ว ตอนนี้ผม ulti เข้าไปครับ เข้าไปในป้อมเลย กด skill 2 สวยนะ ได้ป่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ulti สวยงาม main ริกเตอร์ห้ามพลาดผมบอกเลย เลือด low ยังไม่กลับนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวรอดูท่า warp นะ เนาะต้องรอเลือดน้อยจริงๆนะผมกว่าจะกลับนะ ตอนนี้ไอริเราโดนนะครับ จะไปช่วยแต่ช่วยไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีก2วิผมจะได้ ulti ละ
刀はもう抜いている。
มาฮะ มาหลอกโดดช็อคไปแล้วผม skill 1 flicker ไปสวยนะครับ เก็บมารัชมาเป็นที่เรียบร้อยด้วงกระโดดมาผมกดล้างสถานะ กด skill 2เลือดเด้งเลยตอนนี้ ultimate นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ไงครับท่า
和の刀は鞘に、
warp ของโอเท่นะ เป็นซูซูโนโอมานะครับ
神は眠りに。
ปักดาบไปกลับบ้าน เท่ๆบอกเลย main ริกเตอร์ห้ามพลาดนะฮะ
邪悪な心があると、
GM buff มาขาย skin โดยแท้จริงเลยนะแต่ก็
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
นานนะกว่าจะเอามาขายประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่ buff ริกเตอร์มานะครับ ตอนนี้เลนบนมีประเด็น ผมเปิด ulti ไป skill 1เข้าไป
はもう抜いている。
กด 2 โดนปาดมานะครับ ถอยออกมานะครับ เมื่อกี้แค่ลอง ulti เล่นๆนะ <laughs>
生のために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
skin สวยจะรู้สึกเก่งขึ้น 300% นะครับ ตอนนี้ซูเปอร์แมนอยู่เลนกลางผมวิ่งมาละ skill 1ไป ก็ในการเล่นริกเตอร์ผมมี trick อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราวิ่งใช่ไหม เวลาเราวิ่งไปเลนไหนเนี่ย ให้เพื่อนๆกดนิ้วลากจอนำหน้าไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมเล่นประมาณเนี้ย
邪悪な心がある
มันจะรู้สึกว่าเราเห็นมุมมองได้กว้างกว่านะครับ
金こじのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
แทนที่เราจะวิ่งปกติธรรมดาแต่เราขยับมุมกล้องไปข้างหน้าด้วยนะ มันจะทำให้เราเห็นมากยิ่งขึ้นอย่างเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้บัฟฟ้าสตูโรนะครับ ผมก็ลาดมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบ
神はこれは贅沢だと感じる。
ให้มุมกล้องไปข้างหน้าก่อนอ่ะ เราจะเห็นระยะมุมมองในการกว้างขึ้นนะครับ ก่อนอันติวืดไปนะเมื่อกี้ นึกว่าอากาลีจะมานะฮะ มันจะทำให้เราเห็นมุมมองกว้างยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้น ในซูเปอร์แมนเปิด ulti ไปแล้วผมกดล้างสถานะให้เพื่อนเลย นะครับ ผม skill 1เข้าไปอีก เรียบร้อยได้ไฮยาเตะมานะ ผม kill ไปแล้ว4ตัวตอนนี้ สำหรับสายในตานี้ผมจะเล่นเป็นสายกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับ เพราะว่าตานี้มันมีซูเปอร์แมนกับมาลอชนะ เราจะเล่นเป็นสาย damage ไม่ได้นะครับ แล้วก็ rune ผมจะไปใช้เป็น rate 2เม็ดแล้วก็ Onslaught 8เม็ดนะครับ เจาะร้อยห้อย cri ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ออกดาบตัดเลือดเราก็สามารถออกโบเคนได้นะ แต่ตาเนี้ยมันมีมาลอชใช่ไหม ผมก็ต้องเอามาออกช่วยเพื่อนนะครับ อีกอย่าง stack มันดีด้วยนะ stack ของดาบตัด heal stack มันดีนะ ได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็เกราะนะครับ ฉะนั้นออกมาก็คุ้มนะสำหรับริกเตอร์ แล้วก็เจอซูเปอร์แมนผมก็เลยออก Frost Cape มาด้วยนะครับ เวลาเรางัดแล้วตีก็จะทำให้ซูเปอร์แมน slow นะ ทำให้เครื่องตกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้มีผม flicker เข้าไปสวยนะครับ วีล่าเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ในการเล่นริกเตอร์ในการ combo skill 1ริกเตอร์เพื่อนๆสามารถ ใช้ skill 1พร้อมกับ flicker ได้นะครับ ตอนนี้เรามาแย่ง buff แดงไปสวย เราได้ buff แดงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวทำการตัด creep ป่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการเล่นริกเตอร์ก็เข้าพุ่มบ่อยๆนะครับ สำหรับตัวที่ริกเตอร์เกลียดเลยก็คือวันเดอร์กับมิน่านะ ผมไปเล่นแล้วผมเจอวันเดอร์กับมิน่าซึ่งเราจะเล่นยากมากนะครับ วันเดอร์ก็จะมี skill ดึงเรากลับไปนะ แล้วก็มิน่าก็มีการ ตวัดเคียวใช่ไหมฉะนั้นมันทำให้เราเล่นยากนะครับ ถ้าเวลาเพื่อนๆเจอริกเตอร์ผมก็แนะนำให้หยิบมิน่าหรือว่าวันเดอร์มาก็ได้นะ มันจะสามารถแก้ทางริกเตอร์ได้นะครับ ซูเปอร์แมนอ้อมหลังผมเปิด ulti ไป ตอนนี้ผมยังไม่ได้ Frost Cape นะครับทำให้ซูเปอร์แมนยังไม่ slow เอาละ creep เข้าป้อมกลางนะครับ ถอยออกมาเลยนะ แล้วก็ผมมี trick ในการตีบ้านให้มันแรงๆนะครับ ถ้าสมมติมี creep wave เดินเข้ามาในป้อมฝั่งตรงข้ามใช่ไหม ให้เรากด skill 1ไปแล้วให้มันสไลด์โดน creep นะครับ แล้วจากนั้นอ่ะการตีปกติครั้งถัดไปผมให้กดตีป้อมเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะครับ มันจะแรงกว่าการตีปกติเนาะ
もう抜いている。
แต่แนะนำให้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ อีกครั้งหนึ่งเราเอาไว้หนีออกมานะครับ เดี๋ยวเราไม่มี skill หนี ตอนนี้ผมก็ตายไปที่เรียบร้อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมเรายังนำอยู่ โดน shutdown ไป ตอนนี้ผมได้ Frost Cape ละ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นมุรามาสะนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายไป 3ตัว creep wave มาแล้วนะป้อมฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ป้อมเดียว
観保期のせいは長寿 とともに孤独をもたらす。何年も
เข้าไปแทงบ้านแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ออกมาเดี๋ยวผมต้องเหลือ
傍らにいてくれたのは神だ。
เลือดไว้แทงป้อมใหญ่อีกนะ ตอนนี้มี creep เล็กมาเข้าไปนะครับ ตีเลย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันการตีพิเศษครั้งถัดไป มันจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะครับ
邪悪な心がある。
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเกิดครบ
観保期のせいに体ごと乗っ取られてし
5 ตัวละเดี๋ยวก็ ถอยก่อนนะ เดี๋ยวเราโดนสวนกลับนะครับ ว่างๆก็เข้าไปรีเลือดในพุ่มได้นะ ริกเตอร์เรามันสามารถรีเลือดจากเลือดที่เสียหายไปในพุ่มได้นะครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
สกินสวยจิมๆนะครับ แนะนำให้มีนะ ต้องมีผมบอกเลยว่าต้องมี ห้ามพลาด ถ้าพลาดก็ถือว่าพลาดนะครับ <laughs>
我が観保期の生の戦闘意欲が
ตอนนี้เราได้ dark แล้ว เดี๋ยวเรามาขึ้นบ้านดีกว่านะครับ
ますます強くなる。
ฝั่งตรงข้ามป้อมแตก3ทางแล้วนะ โอกาสพลิกมายากนะครับ ตุ๊บตับต่อมแต้มกำลังเดินทางมา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตุ๊บตับต่อมแต้มคืออะไรนะครับ ก็คือ creep ตัวใหญ่นั่นแหละ แต่ผมถนัดเรียกเป็นตุ๊บตับต่อมแต้มนะครับ มันดูตะมุตะมิดี
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเราเข้าไปแล้วครับ บัตเตอร์ไฟเก็บการีมาเป็นที่เรียบร้อย ผมเปิด ulti เข้าไปนะ ตุ๊บตับต่อมแต้มเข้าบ้านแล้วอ้อมเดินนะครับ เดินไล่ฝั่งตรงข้ามมาให้ออกมา เพื่อนๆเราตีบ้านเลยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการรีวิวสกินใหม่ของ ริกเตอร์นะ Ancient Susanoo นะครับ สกินระดับ Ultimate ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ สำหรับ main ริกเตอร์ต้องห้ามพลาด ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกด like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ